มาชมกันต่อในเซตที่2นะคะ ตุ้มกระนวลส่งก่อนค่ะ เสิร์ฟซ้ายมาดีนะคะสอ เป็นแต้มของตุ้มกระนวลนะคะลูกนี้โอ้โห สอเตะไม่ลงนะคะ แต้มอยู่ที่1-0ค่ะ ตุ้มกระนวลเสิร์ฟลูกที่1ใหม่ ในแต้มที่2ค่ะ ลูกนี้เสิร์ฟออกไปนะคะลูกที่1ลูกนี้เสิร์ฟมาให้ได้ง่ายนะคะ สอเปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ แต่ตองยังปาดได้อยู่นะคะ โอ้ตุ้มกระนวลขึ้นลอยลูกนี้ ซอเปิดไม่ขึ้นนะคะลูกนี้โอ้โห น่าเสียดาย เป็นแต้มของตุ้มกระนวลไปนะคะ อาจจะถือกล้องสั่นๆหน่อยนะคะยังไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาค่ะก็ ถ่ายช่วงเราว่างจากการลงทีมพอดีนะคะ ลูกนี้เสิร์ฟมาดีค่ะ สอทำอะไร ลูกนี้แก้ไปง่ายๆค่ะตุ้มกระนวลทำอะไรคะ ตุ้มกระนวลขึ้นทำอีกแล้วค่ะซอยังเปิดตองยังเปิดได้อยู่ค่ะซอทำอะไร ซอหมงข้ามลูกนี้ออกนะคะเป็นแต้มของตุ้มกระนวลค่ะ ตุ้มกระนวลสดจริงๆค่ะช่วงนี้กระโดดเตะกระโดดเตะเลยนะคะ ยังพยายามหามุมที่มันเห็นชัดๆให้นะคะ2-1ค่ะตอนนี้ อ๋อ3-0นะคะขออภัยค่ะ3-0ค่ะ เสิร์ฟลูกที่2ค่ะตุ้มกระนวล ลูกนี้กรรมการให้เป็นเอ็ดบอลนะคะ โอ้ปาดมาเบาๆนะคะลูกนี้เป็นแต้มของตุ้มกระนวลค่ะ ตุ้มกระนวลนำไปที่4-0เลยนะคะสลับฝั่งเสิร์ฟจะเป็นสทบเสิร์ฟนะคะ0-4ค่ะลูกนี้ เสิร์ฟลูกนี้โดนตะข่ายนะคะ ลูกที่2ค่ะเสิร์ฟไปดีนะคะลูกนี้ ตุ้มกระนวลปาดมาลูกนี้โอ้โห ตองเปิดไม่ขึ้นนะคะลูกนี้เป็นแต้มของตุ้มกระนวลค่ะ นำห่างออกไปเป็น0-5นะคะตอนนี้ สอเสิร์ฟออกไปนะคะลูกที่1ลูกนี้ตุ้มกระนวล โอ้ เตะดีมากนะคะลูกนี้เป็นแต้ม0-6แล้วค่ะ ระหว่างรอเก็บบอลนะคะ ค่อนข้างที่จะไกลเหมือนกันนะคะในการวิ่งเก็บบอลแต่ละทีนะคะ ตอนนี้0-6แล้วค่ะสทบจะได้เสิร์ฟต่อนะคะ แต้มตอนนี้0-6ค่ะ มาดูว่าสอจะเสิร์ฟลูกที่1ค่ะ เสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟดีนะคะไข่แตกแล้วค่ะตอนนี้แต้ม1-6โดนตัวเสียนะคะแต้มนี้ เป็นแต้มของสทบค่ะโอ้โห6-2นะคะต้องสลับฝั่งเสิร์ฟค่ะ มาดูว่าช็อตนี้จะเป็นยังไงนะคะ นี้ 2โอ้ ฟอร์มเสิร์ฟดีนะลูกนี้ ตองของเราเปิดไม่ขึ้นค่ะเป็นแต้ม7-2ค่ะ เซตนี้จะขาดเลยหรือเปล่าคะ กรรมการให้เป็นลูกเอ็ดบอลนะคะลูกนี้ ลูกนี้ป๋อมยังเปิดได้อยู่นะคะ ดูว่าน้องสอทำอะไรค่ะ ปาดไปลูกนี้นะคะ ตุ้มกระนวลแก้ไม่ลงโต๊ะนะคะเป็นแต้มของสทบค่ะ แต้มตามขึ้นมาเป็น7-3ค่ะ มันเหมือนจะขาดอยู่นะคะแต่ว่าต้องมารอชมค่ะก็ไม่ขาดนะคะแต้มเท่านี้ถ้ารอสอล็อกได้ชุดนี้ก็จะเป็น 7-5 เลยนะคะมารอดูค่ะ ตอนนี้7-3ค่ะเสิร์ฟลูกที่2ค่ะ โอ้ลูกนี้หล่อมากค่ะเนียนมากนะคะลูกนี้ เป็นแต้ม5-7นะคะตอนนี้ โอ้โหชงล้นนะคะบอกแล้วค่ะ มันไม่ขาดนะคะแต้ม 7-1 7-2 นี่มันไม่ขาดนะคะ 6-0 ก็ไม่ขาดนะคะตอนนี้ตามขึ้นมาเป็น6-7แล้วค่ะ ลองเสิร์ฟออกไปนะคะต้องเสิร์ฟลูกที่2ค่ะ นวลเปิดชงลูกนี้ ผมเลือกหยอดนะคะลูกนี้ เป็นแต้มของตุ้มกระนวลค่ะลูกนี้โอ้โห ตองเราแก้ไม่ลงโป๊ะนะคะ แต้ม5-10นะคะตอนนี้11-5ค่ะแต้ม11-6ค่ะตอนนี้ เสิร์ฟออกไปนะคะ เสิร์ฟลูกที่2แต้มของสทบ11-8ค่ะ ไป11-7เกมนะคะเป็นแต้มของตุ้มกระนวลชนะไปนะในเซตนี้12-7